สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ
แต่ทำไมเอาบอ ตัวอะไรท่านคนนี้มา
เรามาดูต่อ
โอ้ยสาวเบาในท้อน
แม่นเอาคู่มือ แต่บ่มีหน่วยเรื่องแล้ว
ต่อไปดำต่อ
อ้วนไม่ไงอ่ะ
เอ้ย ลกต่อค่ะพี่น้อง นี่เกมอ่ะ
เออ อืม ทำไมโซ่โหลดจ้ะ แต่ที่จ่อยเขาเลยกับก้านมันดู
โอ้ยผมมันนี่เป็นตานอนเย็นนะทรง
นะกันอ้วนซุปมันอ้วนซุปอยู่นั่นหนึ่งท้อดูหนึ่งตัว
นอนเป็นตา นอนเย็น
มันหุ้มน้อยโหดว่ะ
หอมน้อยโพ
ต้องเยอะกว่านี้
ถ้า มันเยอะกว่านี้มันก็หอมไปหอม
ตอนกันบวชมามันเมื่อ
แต่บ้องอะ
นี่เราลุ้นแล้วแม่เหมือนโนกัดอ้วน น้ำหนักหกสิบอะ
เนี่ย
น้ำตอนค่อยบวชมันมาเมื่อนะ
เออ
อืม
ชุดมา
เป็นตะละฮักเนาะ
กระเด็นนะพุ่น มัดมัดเยอะเลยมันสิแห้งมา เดี๋ยวมันได้สามมัดก่อน
เดียวมันใจรอ เคยไปว่าน้องมันจะง่องของเบอร์ มือมือที่น้องมีไว้กำ ยาเกี่ยวเขา
กล้ามันอวบเลยค่ะ เป็นบ่กล้าอวบ
อยู่ไหมเจ้าตูเต้ขี้ตมมาทางนี้
เมื่อคือมือของเขามีไว้กอดพี่ชา
มองไม่เห็นเขียว
ย
แต่มันรีบ
แต่ว่า
เป็น
ต้นน้อยได้
บ่
กล้ารีบได้ ได้ฝีมือนะคะปีนให้ออก ลดกองไว้
ใกล้แม้เป็นแต่ละเติบเยอะอยู่
ต้นน้อยก็ ปีนให้ออกไปนะคะ
เติบโตอยู่กาเจ้า
กองไว้นะคะกากันไปพอประมาณ บ่มีกล้าด
นี่นะคะ
แม่กาว่าก้านี่เขาเลยหนึ่งคอยต้องคอยหนาคน
ต่อไปไสบ้านี้ แล้วก็มาไหม
เหยียบได้เหรอ
ฮะ กระเจิดเตะบัว
แดงแดงเห็ดไร
นั่นเศร้าซาอะไรบ้านี้
มันอยู่กับจะเห็ดที่ยางเดียวแต่ว่าเห็ดว่าตึงเห็ด เห็ดพ่อใดซอยพ่อซอยแม่ค่ะ เล็กๆหน่อยๆบ่เกินหลายแบบ เห็ดหน้าก็ได้ พ่อ พ่อซอยพ่อซอยแม่ เล็กๆหน่อย
เตะนะคะ ดูทีนี้ อือ เตะก้า อืม หญ้า
หญ้า มีหญ้าด้วย
หญ้าอีหยัง
หญ้านะคะ มันจะมีหญ้าในข้าวด้วย
มันบ่คือการเนาะหญ้าแต่ละนาก็ได้เนาะ หญ้าและต้องแป้หญ้าคักหญ้าคา หิวข้าวแซ่บของ
โอ้ย เสียงเนาะ
เป็นตำบักหุ่ง เอ้ย นกก่อนไหมนก
ไปซื้อแล้ว
ไปไม่รู้แล้วมันฮอตเลยนะ ไปซื้อเลย แค่ละฮอต
เขาสิขึ้นไปแกงทำไม
เฮ้ย
ตรงไหนเขาก็ขึ้นไปแกงทำไม
ไปบ้านคุณบอก
บ่แกงอยู่นี่เตรียมของมานี่เหรอซื้อกบน้ำเพิ่นเพิ่นจ่าไว้ดอกนี่ซื้อกบน้ำเพิ่นห้าสิบบาทสิใส่กบพอ
ก็อย่าอายเขาไม่โอ้ยพัน อายหน้าตาค่อยมาจัง
ก้มเนี่ยเอ้ยยันมาอุ้ยเนี่ย
เฮ้ยเราเลี้ยงเออเราเลี้ยง
ไม่ทำแล้วก็โค
บอกเราแล้วว่าเอาห้าสิบบาทสิใส่ใส่แกงทำไม
อันนี้
ให้ป้าต้มถ่าแล้วทำไม
อันนี้นะคะหยา หยา
อืม
ทำไมมันไม่เอาเหรอ
เอาลูก
อืม
ไม่เปิดเพลงแม่ คลิปไอ้นก
น้ำแม่มลูกกบ
เดี๋ยวหาจ้างไป
ลง
มันบ่มีแล้วมันมีแต่
ไอ้นกถ่ายคลิปนี้ก่อน
ลงไปกดสตอ
ลูกปลาจ้ะ
เราไปอัพคลิปอยู่
รี่
ลูกปลาเข่งนะลูกปลาหมา
นะไวไฟ จะเปิดไว้อยู่น้ำเฮียนนะ
เอาผมไข่
เอา สามนาทีโอ้เอามีสามนาทีก็ยังได้สอง
ฮะนะ เปิดไว้อยู่มั้ยนะ
ฮะ
มีตัดออกเลยนะ
ไวไฟ
เออบ่ได้เคยปิด
เดี๋ยวจะไปนั่งโหลดคลิปอยู่เพื่อนจะก่อน
เบอร์ภาษาล่ะ
โอเคนี่ตัดออกอยู่
ศูนย์
บ่ต้อง
บ่ตัดสีเรื่องเลย
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าหนึ่งห้าเก้าสี่แปด
บ่ เออมันมันมันสิเสื่อมเลย มันบ่ต้องเข้ามือ
นกนก
ฮะ
ก็โอนเงินของมันให้เดี๋ยวเสียเงินสดให้
เดี๋ยวแม่ยังเครื่องนี้ถ่ายคลิปอยู่
เออบัตรตัวเมืองเงินพุ่นละ
เออ
นั่นคือเรามาบ้านอยู่
เดี๋ยวสิส่งเลขบัญชีให้เด้อ เขา
เดี๋ยว
อ่า
สิส่งเขาสิจ่ายอันนี้ค่าค่าไฟกับค่าของนะ
นี้อ่ะ อนก ยายพาเรามา
ลืม
มาม
ในอัน
น้าพลเหรอส่ง
มันบ่ เขาก็สอนมีเงินแต่บ่มีอันนั้นบ่มีแอปแอปมันล่มดุเลยเศร้าใส่ จะมีแต่กสิกรน่ะบ่มีเงิน
เดี๋ยว เห็นไอ้ชอบ
เติมยามสิโอนนะจ๊ะ
ในบ้านเขาก็เยอะได้
เดี๋ยวแรงสิไปตลาดอยู่มาจังสิเอาซื้อแล้วสิโอนให้ซื้อ
เอฟซีลุงพลอ่ะ เขาเจ้าเป็นน้องอีแม่แต่โอ้ยจอย
แม่ดึงกางเกงขึ้นนะแม่เหอะ
น้องอย่าได้ค่ะเหรอจ้
นกเอาพร้อม
โหลด
าเหรอ
พร้อมเพย์เด้อ
เออโหลดตูดเถอะ
น้องแม่ค่อยเลยว่ะ
วัยรุ่นดึงเห็นหยัง
ห่วยวัยรุ่น
เออ
วัยรุ่นโหลดโจ้งอ่ะพี่น้องเอ้ย
วัยรุ่นครับวัยรุ่นบอก
เอาลาดไปทางเรือสองจังเกอร์ลาดทางนี้อ่ะ
เบิ่งทางหลังมันก็
รัดกันเลยย่างไปอ่ะ
นี่นี่นี่
บ่าวได้หนูจ้ะ
บอลาดไปทางนี้ไปเอารถ
โอ้ยหมาตัวทุ่งมือย่างมือดำ
เขากันย่างตรงไปถึงรถตรงไป
นี่นี่ลาดไปทาง
รถเขาจอดอยู่กันเลย
อันเด้อ
ต้องกลัวดำหรอกลูกเอ้ยเกิดเป็นลูกชาวนา
นู่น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 
แม่
อ๋ออยู่เฮียนี้
อืม
แม่ก็ดูลูกแม่หน่อยสี่คนนึงอ่ะ
ล้อโฮมไปนี่
นู่นเออนู่น
เนี่ยก็หยวกเลย
ล่อห้อมไปทาง
ตามทาง
มันไม่โดนแดดโดนอะไร
ตามทาง
เออ
เลยเนี่ย
อย่าเบ้าร้ายขี้เดียด
ให้มันโดนโคลนโดนตมหน่อย
อย่าเบ้าได้ขี้เดียด
อืม
โอ้โห
นี่นะคะดูแม่
ดูน้ำสิเขาป่าหน่อไม้ก็แตนโต
เตะขี้โคลน วัยรุ่น วัยรุ่นโหลดส่ง
ว่าว่าวัยรุ่นอายเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
เพราะว่าเป็นวัยรุ่นค่ะ <laughs> รุ่นไหนก็แล้วแต่คุณเอฟ
อ่ะ
ซี จะคิดเอาเองเด้อค่ะเด้อ
<laughs>
เออ เพราะว่า ก็ยังว่านะเนาะเออ ก็มีหลายรุ่น
อืมโหลดกางเกงค่ะกันนั่น
เออโหลดกางเกงดูเลยค่ะ สังเกตได้เลย
อืม แล้ว
โหลดให้เห็นเห็นค่ะ มั่นใจเต็มร้อยนะคะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> จะเอาว่าแม่ป้าโหลดส่ง
เดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่ไม่ใช่วัยรุ่นตัวจริง
รถเขาจอดอยู่กับนก
เบิ่งโหลดส่ง
รถยนต์จอดอยู่กับเลย
เด้
ดูย้ำแบบสู้
ห่วย
ต่อ
นู่นนะคะ
ไปเถอะ
ดูบรรยากาศ
ไปไว้เด้
ใกล้
เราเป็นมือรถอ่ะ
ก็ไปนั่นแล้วก็จังขี่มาจอดโต๊ะจังย่างไป
ใกล้เลย
นู่น
เอาอยู่นี่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิไปซื้อตำบักหุ่ง
นก เออพอดีไปได้ พี่ว่ามาตัวเดียว
ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว นี่นะคะ มัด
ย้างไปได้ค่ะคุณ
มัดโต เฮ้ย
นี่เลี้ยวซ้ายไป
ฮะ
เลี้ยวซ้ายเอา
เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อ อ่า กับข้าวกันเนอะ
อันแม่นอันนั้นก็แม่นเนาะ แม่น
นี่นะคะ ไปเดิน สิหาปงออกแล้วพี่น้องไปบัดนี้ หาปองออก <laughs> หาปองออกกัน โอ้ นี่นะคะ ฮะนี่เด้นี่ก็เยียบไปหานี่นะเอ้ยมาผมว่า
ทางทางมันเป็นทางรถ
เออ เป็นสิเหรอ
เกียบดี
อ่า โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นกด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปของนกนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ